ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เอาละครับ
มา
คุณผู้ชมวันเสาร์นี้แล้วนะฮะกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมสิ่งงานใหญ่มากเป็น festival หรือว่าเทศกาลที่หลาย ๆ คนรอคอย ปีที่แล้วจัดไปครั้งหนึ่งประสบความสำเร็จมาก ปีนี้กลับมาอีกแล้ว
Wonderfruit
Wonderfruit เป็นงานที่ผมเพื่อนๆและหลายคนที่ผมเจออยากจะไปเห็นกับตาใหม่อีกครั้งหนึ่งปีนี้ จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์นี้แล้วนะครับ 4 วันเต็มศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะฮะซึ่งจะบอกเลยว่างานนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด อยู่ที่ชลบุรีครับคุณผู้ชมก่อนถึงพัทยานั่นเองนะฮะงานนี้ผสมผสานศิลปะหลายแขนงมีทั้งดนตรี อาหารฟาร์ม
อืม
กิจกรรมเพื่อสุขภาพและมีเวิร์กช็อปเยอะมาก จัดที่ The Field at Siam Country Club คุณลอง Google ดู ผมไปดูทำเลมาแล้ว เก๋มาก เป็นพื้นที่
อือหือ
โอ้ยอยากไป
โล่งมีภูเขาและอากาศดีมากช่วงนี้
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆก็คือมันเก๋อะ
อือหือ
ไปแล้วคุณจะสัมผัสได้เลยบรรยากาศของคนที่มันมีศิลปะในหัวใจเชฟชั้นหนึ่งของเมืองไทยไปเปิดร้านกันหมดนะครับ
ค่ะเห็นว่ามี
อืม
คือ
ดนตรีมันๆด้วย
มีดนตรีด้วยมีเพลง
เที่ยวดีกินดี
เพลง
และไปได้ทั้งบ้าน มันไม่ใช่เทศกาลตื้อๆที่ไปแต่แค่วัยรุ่น คุณอุ้มลูกไปได้เลยนะครับหมา
นั่นไง
เหรอ
เหมอลูกเลิกไปได้หมดนะ
เขามีเพลงด้วยนะ มีเพลงทุกแนวเลยทั้งฮิปฮอปมี R&B อิเล็กทรอนิกส์เทคโนแล้วบัตรเข้างานก็มีทั้งแบบไปกลับแล้วก็มีแบบเข้าได้รายวันหรือว่าเข้าได้ 4วัน
มีเต็นท์อยู่ด้วยแบบเก๋จริง ๆ นะครับ
เออหนูอยากได้แบบเต็นท์อะจริงๆแล้วอะ
เลิศอ่ะคือถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะไปนะรีบซื้อบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ wonderfruitfestival.com นะคะ รีบๆเลย
บอกนิดนึงว่าผู้ที่จัดเทศกาล ต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยอีกวันนึงเราไปเจอกันนะฮะแล้วเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดูนะ
อืม
จับตามองให้ดี Wonderfruit จะกลายเป็นเทศกาลที่มีศิลปะและดนตรี
อืม
และก็อาหารเนี่ย ที่ดังที่สุดในเอเชียภายใน 2 ปี
ใช่เพราะว่าคน
อือหือ
ภายใน 2 ปี
ชอบ
ผมนะภูมิใจในน้องชายพี่พรประภามากที่
อืม
ตอนแรกเขาริเริ่มไอเดียเมื่อปีที่แล้วโอ้โหใครจะไป ใครจะทำมัน
อืม
work เกินเป็นร้อยล้านนะที่ลงทุน
ใช่
เขาขุดดินขุดทรายสร้างฟาร์มเลยนะ
โ
ใช่
เขาต้องการให้เป็นระบบนิเวศที่คน
หเลิศอ่ะ
อืม
สามารถที่จะไปเที่ยวแล้วก็ปลูกผักกินผัก หาเลี้ยงตัว
อืม
ดีจัง
เองได้และ
เจ๋ง
ดี
ผม
เนาะ
จัง
ภูมิใจมากที่เขาทำให้มันเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
อืม
ไปสนับสนุนกันหน่อยดีกว่าเทศกาล
ค่ะ Wonder Fruit
ของคนไทยกันเองด้วย
ค่ะ
อืม
Wonderfruit ที่ wonderfruitfestival.com แล้วก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมผู้ชม
ใช่
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย